เดี๋ยวฟังลำดับเดือนกัน
พอได้4 เดือนนะดูเหมือนนะก็กึ่งว่านานนะแม่คอยนับวันนะไม่เคยจะเว้นเกิดมาเป็นวันละก็กึ่ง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 นะเกิดมาเป็นวันละเหมือนดังมีเวรนะลำบากยากเย็นอยู่ทุกชั่วโมงยามพอเดือนนะที่ห้าเข้ามาแล้วก็กึ่งไม่ใหม่ ดูท้องไม่ใหญ่ใครๆก็ถามจะคลอดเมื่อไรถามไทยไปตามนะไม่รู้จักนามนะก็ถามทักทายแต่พอคล้อยเคลื่อนเข้าเดือนนะก็กึ่งที่หกนะเจ้าเด็กทารกนะก็เริ่มเคลื่อนไหว ทั้งดินทั้งทานนะทุกวันไม่ไหวนะแม่ไม่สบายท้องสายระบมลำบากนะไม่บ่นแม่ทนและก็กึ่งลำบากตกทุกข์ได้ยากลำบากสะสมเจ้านาคฟังไว้หน่อยอย่าปล่อยลอยตามลมนะมาฟังคำคมหมอจะปาลนา7 เดือนมาผ่านอาการพิกลนะเด็กเล็กดิ้นรนจนเหนื่อมลา ถึงกับเป็นลมนะก็กอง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 นะถึงกับเป็นลมแม่ลมตะลาวิ่งเวียนมืดนา ใช้ยา ประจำนะแม่รักษาท้องแม่คอยป้องกันนะกลัวบุตรนะก็กึ่งในคันนะของแม่จะช้ำจะเดินก็รู้ดูอยู่ประจำมิให้ทาลำนะและหกล้มลง พอได้8 เดือน พอได้8 เดือนนะปวดเตือนใจตนนะผู้หญิงทุกคนนะไม่ค่อยมันคงลังเล ใจหวั่นพระวงนะกลัวจะปลดปลงนะชีวิตวายปานาแม่ทุกไปทั่วทุกกลัวไม่รอดแม่กลัวนะไม่รอดเมื่อคลอดกุมารทุกของกษัตริย์เจ้าว่าสมภารนะทุกหญิงมีคลันไว้วันนะไม่ไหวเหมือนลองเรือน้อยลองลอยหันเห อยู่กลางทะเล ลงในเพตา เหมือนข้ามทะเลนะ พอนางใช้ แม่นี่กลัวว่าจะมรณังถ้าคลอดลูกยากเพราะนางก็ซ้ำร่างกายระกำมันเจ็บช้ำร่างกายนะแม่แสนจะสุขนะมาคลอดลูกง่ายแม่ก็สบายในอุราเหมือนลองเลือกน้อยลองลอยหันเห อยู่กลางทะเลนะ พอนางจ้า มาข้ามทะเล ลงในเพชราแม่นี่ชัวว่าจะมรณังพอได้9 เดือน คือกงคือกงกาคือกงคือกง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 นะพอได้9 เดือนนะปวดเตือนบ่อยๆปวดแถวท้องน้อยปวดรวงปวดที่มันปวดไปทั้งร่างกาย มันปวดได้ ปวดดี ปวดคราวนี้ แสนจะทรมาน แม่เจ็บท้องเหลือจะทน แสนกระวนกระวาย นี่พี่จ๋า พี่ไพฑูรย์อยู่ไหน หันมาฟังหน่อย ไม่รู้คุณพ่อก็ไปนั่งตรงไหน
เรียกทำไมละแม่มึงเอ้ย
มันปวดหน้าขา หน้าแข้งนะแม่แทบหมดแรงที่จะทนนะ นั่งแปลงเสียงร้องดิ้นรน มันปวดตรงโน้นตรงนี้
มันปวดตรงไหนบ้างละแม่มึง
บนฐานแม่ก็ ชอบทำนะดูเหมือนมีกรรมมาเข้ามาเกย หัวใจของแม่ เป็นคำนี้เอ่ยเห็นที่จะแย่คร วนี้ ถ้าหากพี่ไม่ไปตามหมอ คราวหน้าก็พอกันที
วันนี้ไม่ไปตามหมอคราวหน้าพอแล้วนะ
พอแล้วนะ
พอแล้ว
คุณแม่มีลูกกี่คนจ๊ะ
คน เดียวพอแล้ว
คนเดียวเหรอคุณแม่มีลูกกี่คน สองคนเหรอคะ มีสองคน ลูกคนเดียว
แค่คนเดียว
ถึงว่าสิเนาะ คราวหน้าไม่มีแล้วนะ
ฝ่ายว่าผัวในฝ่ายพ่อไพฑูรย์ในฟัง เรือแกก็ต้องมา เป็นไงบ้างนั่งทำอะไรอยู่นี่ ฮะ
กำลังนั่งพินิจอยู่
พี่นิด ฝ่ายพ่อผัวในฟัง เรือแกก็ต้องมารันทด
จ้า
จะไปตามหมอเรื่องเงินก็หมด เงินหมดอีกแล้ว
เงินหมดเหรอ
พ่อไพฑูรย์ไม่มีตังค์ไปตามหมอ
ระดับพ่อไพฑูรย์เนี่ยนะ โอ้ยมีเงินหมดด้วยบ้านนี้
จะต้องเอาที่แม่แล้วไปตามหมอเนี่ย
โอ้ ทำไงดีล่ะ
จะไป ตามหมอเรื่องเงิน ก็หมดค่าเรือค่ารถนะไม่มี
จะไปขอใครได้ล่ะ
ไอ้ครั้งจะเดินไปตาม
ได้ไหมล่ะ
ก็กลัวจะทำให้ช้า ช่วยจัดค่ารถกันมาดีกว่า
โอ้
อย่าเสียเวลาเชื่อนแช
โอ้โห
ค่ารถไม่แพงหรอกท่าน
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ค่ารถมาแล้วค่ารถ เท่าไหร่จ้าค่ารถ
เท่าไหร่ล่ะ
100 บาท
พอไหมเนี่ย
100 บาทก็ต้องเหมามอเตอร์ไซค์แล้วอย่างนี้
เหลือไหมล่ะ โอ้โอ้
ถ้า100 บาทก็เหมามอเตอร์ไซค์แล้ว
โอ้ขอบคุณนะขอบคุณพี่สาวคนสวยด้วยแล้วกันนะคะ
อย่างนี้ต้องแท็กซี่
แม่ไหวไหมไปมอเตอร์ไซค์ไหวไหมเล่า
ค่าเรือค่ารถไม่มี
โอ้
ไอ้ครั้งจะเดินไปตาม
ได้ไหมเล่า
ก็กลัวจะทำให้ช้า ช่วยจัดค่ารถ กันมาดีกว่าอย่าเสียเวลาเชื่อนแช่ ค่ารถไม่แพงหรอกท่าน ค่ารถไม่แพงหรอกท่าน เจ้าภาพของฉันท่านคงไม่ขาด
เจ้าภาพใจด
เพราะท่า
ี
นใจดีชะมัด ประเดี๋ยวคงจัดให้ฉันแน่ ได้เงินค่ารถมาแล้วหนอ รีบไปตามหมอ ตำแย
ไปไปพ่อไป แม่ปิ่นคำจะไม่ไหวอยู่แล้ว
คุณพ่อไพฑูรย์ให้มาอีกแล้วนี่ รีบไปตามหมอตำแยแล้ว
ทำใจดีๆไว้นะแม่นะ
จ้า อ่ะ เฮ้เฮ้ แสงแดดอ่อนๆต่อลม โบกลมโชยโยกใบไม้ปลิวสวาย แม่ปวดท้องร้องครางแทบขาดใจ พอต้องรีบไปตามหมอตำแย ให้เร็ว ไว สมมุติว่ามาถึงบ้านหมอตำแย และแกไม่รอช้า ร้องเรียกว่ายายหมอจ๊ะ หมอจ๊ะ ยายหมอตำแย เอ๊ะแถวนี้มีไหมตำแย
แถวปากช่องมีเปล่าไม่รู้
แถวปากช่องมีบ้างไหมแล้วเนี่ยหมอตำแยเนี่ย
น่าจะไกลจากตัวเมืองอยู่เหมือนกันนะพ่อ
หรือว่าใช้คลอดแผนปัจจุบันหมดแล้ว
ก็ดันละสิคลอดยากไหมจ๊ะแม่จ๋าไม่
คลอดไม่ยากอีกแล้ว
เอาไม่ยาก
เอ้า
ไม่ยาก
ยา
อ่ะลองเรียกดังๆดูสิหมอพรพี่หลม
ยหมอตำแยอยู่ไหมเล่า อยู่ไหมเนาะหรือว่าแอบตองที่ไหนแล้วก็ไม่รู้
ยายไปแอบเล่นไพ่ที่ไหนเนี่ย
ฮะ แอบไปเล่นไพ่ตองที่ไหนหรือเปล่าหมอตำแยเนี่ย
ก็ แต่ฉันมองไปแล้วมีแต่สาวๆทั้งนั้นไม่มีใครเป็นยายเลยเว้ย
มีแต่สาวเอาอย่างงี้
จ้า
น้องจอย
จ้า
ไหนๆแล้วก็มาแล้วเดินทางมาไกลจากกรุงเทพมหานคร
จ้า
มาถึงปากช่องโคราชเนี่ย
จ้า
ช่วยรับบทเป็นหมอตำแยให้หน่อยได้ไหมเล่า
ให้หนูเป็นเหรอ
จ้า
อุ้ยได้เหรอ
อาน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 า
ให้เป็นไหมล่ะแม่
นี่เดี๋ยวยายมณี
จ้า โอ้ยคุณยายใจดี
เดี๋ยวเขาจะให้รางวัลถ้าบอกว่าหมอตำแยน้องจอยเป็นหมอตำแยได้เนี่ย
เอาเหรอ โอ้ยงั้นก็จัดมาได้เลยลูกเอ้ย
โอ้รีบแก่ทันทีเลยเว้ย
จะให้ฉันแก่อายุเท่าไหร่อะฉันทำไม่หมดอะเพราะเขาว่าก็ยายมันดีใจดี
รีบแก่ทันทีเลย เอา เป็นหมอตำแยให้หน่อย
ฝ่ายยายหมอตามแย่และแกก็หูแวว ได้ยินเสียงแก้วแก้วร้องเรียกหาว่ามีธุระอะไรกันนอกกับตัวฉัน
เอ้ย
ว่าบ้านใครเจ็บคันกันหรือว่าท่านด่า
กับแม่เป็นคำมาเซครับปวดท้องอ่ะ
ฉันเป็นหมอ ฉันเล่าเก่ากว่าฉันแหละฉันเป็นหมอตำแยแก่หนักหนา ฉันเป็นหมอตำแยนะแม่ใจดีแต่ถ้าจะให้ไปฟรีฉันไม่ไปหรอกนะ
ไปฟรีก็ไม่ไปด้วย
โอ้ย
โอ้ยหมอตำแย
ค่าน้ำมันก็แพงค่าหมากก็แพง
เล่นตัวจริงๆเลย
แต่ก่อนค่าหมากไม่กี่บาทตอนนี้เพิ่มไป10 บาท20 บาทแล้วพอเอ้ย
แล้วค่าครูค่ากำลนเท่าไหร่ละหมอตำแยเอ้ย
ก็เอาไม่แพงหรอกพอเอ้ยก็แล้วแต่จะให้แต่อย่าให้ต่ำกว่า6
เอา
บาทเท่านั้นเอง
เกินได้ไม่เป็นไรว่างั้น
โอ้ยเกินได้ลูกเอ
เอาว่าไปว่าไป
้ ย ฉันเป็นหมอฉันเล่าเก่ากว่าฉันแล ฉันเป็นหมอตำแยละแกหนักหนา ฉันเป็นหมอตำแยละแม่ใจดีแต่ถ้าจะให้ทำฟรีละฉันไม่ทำหรอกนะ
เอายังไงล่ะ
สามคนหลานยายรีบไปเถิดรีบไปเถิดเนยอย่าช้า
อ่ะ เชิดท่านไหนจ้า
ใหญ่ ไปลูกไปไปลูกไปมันจะได้ไม่เสียเวลา
เอา เฮ
เอ้ย เอารถมารับกันเร็วได้ใจจริงๆเลย
ตอนนี้
จ้ะ
แย่ เขาเดินมาถึง บ้านคุณแม่ร้อยคุณพ่อ ร้อยแล้ว
จ้า
มาไวเพราะอะไรรู้ไหมล่ะน้องจอยเหมารถไปอะสิ
ทำไม อ๋อต้องเหมารถไป
เหมารถเลยมาถึงบ้านไว
แน่นอนนะเจ้าภาพบ้านนี้ใจดีจ้ะ
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ก่อนที่จะทำอะไรต่อไปให้เขาต้มน้ำต้มท่าก่อนเป็นไงเล่า
จ้า
เตรียมอยู่เตรียมยาก่อนเป็นไงเล่า
จ้า
ให้นางรำได้รำไปก่อนเป็นไงเล่า <laughs>
นางรำไปไหนแล้วล่ะ ได้คนละร้อยแล้วนี่ไปไหนแล้วล่ะ
ได้คนละร้อยหายเงียบกริบไปนางรำเนี่ย
ก็คิดอยู่กำลังมองไปแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวบอกคุณแม่เป็นคำแม่
จ้า
อย่าลืมนักดนตรีด้วยแล้วนั่นนั่งอยู่นั่นนะ
ตะโกนบอกมือฉันพังแล้วเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวจะคลอดไปได้นะ
เอ้ย
เดี๋ยวคลอดไปได้เดี๋ยวคลอดไปได้
หมู่บ้านเรานี้กำลังโชคดีและมากมายหลายต่อ
ชะ
ลูกตามีเรียนหมอและลูกปนอก็ได้เป็นกำนัน ต่างคนมีงานกองทุนหมู่บ้านก็กำลังเลือนลาย
นางรำจ๋าอยู่ไหนจ๊ะนางรำจ๋า
ดึงผลิต ภัณฑ์กับหนึ่งตำบลนะคนบอกดีดีเอาโหให้ดังเต็มร้อยฉลองโชคน้อยบ้านเราโชคดีเอาโหกันให้นานๆฉลองหมู่บ้านคนดีโชคดี
เอาช่วยกันโหแล้ว สงสัยไปแอบรำอยู่ด้านหลังหรือเปล่า
แดนเซอร์ไปแอบอยู่ตรงไหนเนาะ บ้านน้องโชคดีข่าวว่าบ้านพี่ก็โชคดีเหมือนกัน ข่าวว่าได้รางวัลเรื่องความขยันทั้งหมู่บ้านใช่ไหม หมู่บ้านนั้นนะชวนร่วมมากันนั้นนะจะเอาหรือไม่ ถ้าวันมันวันไหนนะจะเช่าเครื่องไฟไปโห่ร้างทันทีเอาโหไว้ก่อนละกันนะโหรอวันมันโหวันโชคดีเอาโหกันให้แรงๆมาถึงงานแต่งแล้วค่อยมาโหอีกที
ตอนนี้ก็ต้มน้ำต้มทับสับเป็นที่เรียบร้อย
เสร็จแล้วเดือดแล้วลูกเอ้ย
หมอตำแยก็หาอยู่หายาเตรียมอยู่เตรียมยาเป็นที่เรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว